สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการความรู้เกี่ยวกับการรักษาเนื้องอกมดลูกด้วย HIFU วันนี้ก็จะถือโอกาสมาตอบคำถามที่หลายๆท่านมีข้อสงสัยและสอบถามเข้ามานะครับ คำถามที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือ ใครบ้างที่สามารถรักษาเนื้องอกมดลูกโดยวิธีการ HIFU ได้ ประการแรกคือสุขภาพของคุณสุภาพสตรีที่จะมาทำการรักษาโดย HIFU เบื้องต้นผู้ที่จะเข้ามาทำการรักษาด้วยวิธี HIFU ควรจะมีสุขภาพที่แข็งแรงพอสมควร สามารถนอนคว่ำหน้าได้เป็นเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงขึ้นไป จะต้องไม่มีการใส่อุปกรณ์เทียมหรืออุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นใดในบริเวณท้องน้อยหรือบริเวณอุ้งเชิงกราน ควรจะมีไขมันบริเวณหน้าท้องเนี่ยที่มีความหนาน้อยกว่า 4 เซนติเมตร ว่าบริเวณหน้าท้องไม่ควรจะมีแผลเป็น และไม่ควรจะผ่านการศัลยกรรมโดยการทำการดูดไขมันบริเวณหน้าท้องมาก่อน ขนาดของก้อนเนื้องอกสามารถใช้ HIFU ในการดูแลรักษาเนื้องอกมดลูกได้ตั้งแต่ก้อนขนาดประมาณ 3 เซนติเมตรขึ้นไป ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาพูดคุยและก็ปรึกษาเบื้องต้นกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ทำการรักษาด้วยวิธี HIFU โดยตรง ท่านสามารถปรึกษาขอคำแนะนำได้ที่ HIFU Center โรงพยาบาลแพทย์รังสิต ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ